การฟักไข่แมงดานานะคะ เริ่มออกแล้ว เริ่มออกแล้ว เห็นไหม ไม่เห็น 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 โอ้ นี่ไง นี่กำลังเด้งออกทีละตัวสองตัว ใช้เวลาแป๊บเดียว เอายกขึ้นมาเลย เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวมันจะร่วงลง ร่วงลงน้ำ ป๊อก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 เลย ไม่ชัด ไม่ชัด เห็นไหม ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว
อธิบายด้วยว่าเอาไข่ไว้เหนือน้ำ 5 ถึง 10 เซนติเมตร
เอาไข่ไว้เหนือน้ำ 5 ถึง 10 เซนติเมตร ที่เราเห็นข้างล่างที่เป็นรอยดองแดงดองแดงนั่นก็คือลูกอ๊อด เราเตรียมไว้ให้เผื่อแมงดามันฟักออกจากไข่แล้วมันจะได้มีอาหารกิน เห็นไหม เห็นไหม โอ้ กระดุกกระดิก เดี๋ยวร่วงลงพร้อมกันพลึบเลย คอยดู หลายตัวเลย มันจะค่อยๆ เอาหัวออก เอาหัวออกก่อน แล้วมันก็จะค่อยดันดันดันออก เมื่อกี้ยังเป็นไข่อยู่เลย ฝาเปิดเฉยๆ เนี่ย ออกมาเป็นตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ร่วงลงน้ำป้องแป้งป้องแป้งแล้ว เนี่ย
ฝากติดตามฟาร์มแมงดาเราด้วย
ตอนนี้เรากำลังเริ่มทำนะคะ แค่เริ่มต้นทำฟาร์มแมงดา ไข่เนี่ย เราได้มาจากธรรมชาติ พอดีปีนี้แมงดาตามธรรมชาติ ไม่รู้มาจากไหนเยอะมากเลย เห็นไข่เต็มทุ่งนาเลย ไปเก็บไข่มา มาเพาะเอง ลองดูว่ามันจะออกไหม นี่แหละ ก็กำลังออกนี่แหละค่ะ นี่เป็นครั้งแรก รุ่นแรก เพิ่งเคยทำเหมือนกัน ก็จะลองดู โอ้ย เล็บดำมากเลย อย่าไปโฟกัสที่เล็บนะคะ โฟกัสที่แมงดาแล้วกัน <laughs> เล็บดำ ทำงานอยู่กับฟาร์มก็ประมาณนี้แหละ ใกล้จะร่วงแล้ว ใกล้จะร่วงแล้ว อันนี้เราเอามาผูกไว้กับขวดน้ำ แล้วก็เอาขวดน้ำเนี่ย มาห้อยไว้กับ เอาแมงดาเนี่ยมาห้อยไว้กับขวดน้ำที่ตั้งอยู่ในถัง ถังน้ำ
เพื่อป้องกันมด
เพื่อป้องกันไม่ให้มดมากินไข่ก่อนที่มันจะฟักตัว ความสูงของน้ำอยู่ที่ 15 เซน 15 เซน ไหนน้องนึงอ้าวร่วงแล้วร่วงแล้วร่วงแล้ว เริ่มร่วงแล้วร่วงแล้วร่วงแล้ว ตกลงไปในน้ำแล้ว เออเออร่วงพร้อมกันเลย โอ้โห สุดยอดเลย ไม่เคยเจอสักที ไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้เรื่องสักทีเลยเนี่ย ครั้งแรกเลยเนี่ยในชีวิต ตื่นเต้นน่ะ สุดยอดเลย พอร่วงลงไปแล้วก็ลอยเล่นในน้ำแล้ว ไงที่เหลือว่าไง โอ้ไข่เล็กๆออกมาตัวเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย ร่วงเริ่มร่วงร่วงหมดแล้ว เริ่มร่วงลงเรื่อยๆแล้ว อ้าว จะเอาลูกอ๊อดมาไว้ให้แมลงดานากิน แต่ว่าลูกอ๊อดเห็นแมลงดาร่วงลง พุ่งใส่เลยไม่รู้อะไรจะกินอะไรกันแน่แล้วตอนเนี้ย โอ้โหใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว เจ๋งอ่ะ โอ้โหสุดยอดมากเลย ร่วงร่วงร่วง อ๋อ เหลือกี่ตัวใกล้ละใกล้จะหมดละ ที่เหลือข้างบนกำลังเปิดหัว มันจะฟักข้างล่างขึ้นมาข้างบน แต่ไอ้ข้างบนกำลังเปิดหัวออกกำลังออกเดี๋ยวคืนนี้ก็หมดแหละ อีกประมาณ15 นาทีก็ออกหมดแล้ว นี่ตัวที่กำลังเปิดหัว เห็นไหมกำลังโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆโผล่ขึ้นมาแล้วตัวนี้ก็จะค่อยๆออกไปออกไปเรื่อยๆ ประมาณ15 นาทีน่าจะหลุดหมดทั้งรวงเนี่ยรวงไข่เนี่ยน่าจะหลุดหมดไม่รู้เขาเรียกเป็นรวงหรือเป็นอะไร ตอนนี้กำลังโผล่หัวออกมา นี่ที่โผล่มาเมื่อกี้ก็เหลือแค่นี้แล้ว อ๋อ นี่ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ทำครั้งแรก ตื่นเต้นเหมือนกัน ตื่นเต้น แล้วทีนี้เราก็จะมาลุ้นอัตราการรอดอีกว่ามันจะเป็นยังไง ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ เผื่อจะเจอช่องทาง แล้วก็ศึกษาในคลิปของเพื่อนๆที่ลงไว้ใน YouTube บ้าง หลายๆคน แล้วก็มา adapt ใช้กับของเราเอง ลองผิดลองถูก ดูว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้พวงนี้นี่ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลย น่าจะอีกประมาณ2วันหรือ3วันแหละตัวนี้ลงข้างล่าง แมลงดานาเนี่ย นับตั้งแต่วันไข่ออก ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เนาะ น่าจะฟักตัว เพราะว่าไข่เนี่ย เริ่มจากได้มาวันที่ฝนตกหนัก แล้วแมลงดามาจากไหนไม่รู้เยอะแยะ แล้วมันก็มาไข่ไว้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็มาฟักตัวเนี่ย ไม่ถึง15วันตามเหมือนในคลิปเลยเนาะ อันนี้น่าจะไม่ถึงอาทิตย์ดีซะด้วยซ้ำเนี่ย 4-5 วันนี่แหละ มันก็เริ่มฟักตัวออกมาแล้วเนี่ย บางคลิปก็บอกถ้าแมงดาไข่ได้ประมาณ15วันก็จะออกจากไข่ แต่นี่ไม่น่าจะถึงนะ น่าจะประมาณ
7 วัน 8 วัน
ไม่ถึงนะ น่าจะประมาณ5วันเอง จากวันที่ฝนตกหนักๆน่ะ ไม่ถึงอาทิตย์เลย
เอาผักบุ้ง มันเกาะ
อันนี้เอาผักบุ้งมาไว้ให้ตัวเล็กๆมันเกาะ มันจะได้ เดี๋ยวถ้ามันว่ายน้ำเหนื่อยแล้วมันจะล้า
จะได้มีที่ยืนในสังคม
มันจะได้มีที่ยืนในสังคมในช่วงโควิด ว่ากันไป ใกล้จะหมดละ ไอตัวที่เปิดหัวเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ออกมาหมดแล้วเนี่ย เปิดหัว ไหมเห็นตามันไหมน่ะ ดำๆอ่ะ นี่ก็ขั้นต้นลองดูเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำ แล้วก็ลองทำดู ยังไงฝากติดตามด้วยนะว่าจะเป็นยังไง
มันมีเอาไว้
เรา
10 บ่อ
เราจะทำสำเร็จไหม แต่วันนี้เราไปเก็บไข่มาได้เยอะเหมือนกัน นี่อีกบ่อหนึ่ง นี่
เอาให้ถึง 10 นาที
เราก็จะดูว่ามันจะเป็นยังไง เราจะไปเลี้ยงไว้ในบ่อใหญ่ ตอนนี้ก็กำลังทำบ่อใหญ่ไว้ที่นา ที่ฟาร์มใหญ่ อันนี้อีก นี่ แล้วก็ไปเก็บมาเยอะจริงๆ แมลงดานาปีนี้แบบเยอะมากเลย ตัวมันอ่ะ ก็จะมีชาวบ้านไปเก็บมา ไปเก็บมากิน เก็บมาขายอะแหละ เพราะว่าปีนี้มันเยอะจริงๆ เขาไปขายสามตัว 50 บาท ก็ได้เงินเยอะแยะกันมากเลยปีนี้ ไม่รู้แมลงดานามาจากไหนจริงๆ แล้วก็ทิ้งไข่ไว้ พวกเราไม่ได้กินตัว ไม่ได้ตัวมัน เราก็เลยเอาไข่มันมาลองฟักดู ก็อย่างที่เห็นทุกคนเห็นเมื่อกี้แหละว่า เออ โอเค มันฟักตัว จะได้ยินจากคนเฒ่าคนแก่ว่า ถ้าเกิดว่าแม่มันไม่เฝ้า พ่อมันไม่เฝ้า มันจะไม่สามารถที่จะฟักได้ แต่เราก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ก็เรียกว่าลองดู จะว่ารั้นก็ไม่ใช่ เอามาลองดู ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละ มันก็ฟักอยู่ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวฝากติดตามด้วย เดี๋ยวเราจะเอามาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ว่ามันจะใหญ่ไหม มันจะโตไหม มันจะได้ผลแค่ไหน แต่เรื่องลูกอ๊อดเราไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าเรามีลูกอ๊อด เราเพาะกบเอง โอเค งั้น คลิปวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ